สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถเป็นหนึ่งรุ่นนะที่น่าสนใจตอนนี้นะครับ คือ Mercedes-Benz E-Class นะครับ ตัวนี้เป็น Benz E-Class E230 รหัสของเขาเป็น W2211 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2009 นะครับ เป็นตัว Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ที่เป็น W212 ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเบนซิน 6 สูบนะครับ 2,500 ซีซี ซึ่งผมบอกเลยว่าขับมันมากนะ แรงม้าประมาณ 201 แรงม้านะครับ ผมเคยรีวิวตัวดีเซลเนาะ ไอตัว E2220D นะครับ ผมว่าก็มีคนส่วนใหญ่ที่ชอบดีเซลเพราะประหยัด แต่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินนะครับ ซึ่งผมบอกว่าอย่างหนึ่งที่รู้สึกคือออปชันครับ ตัวนี้ออปชันเยอะมาก ครบหมดเลยนะครับ เป็นเบาะเมมนะครับ จริงๆ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างมีหมดนะครับ แต่หนึ่งอย่างที่ผมอยากให้ดูคือความแรงนะครับ นะไม่ต้องพูดถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ก็กินระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ถนนโล่งเนี่ยเดี๋ยวลองเหยียบให้ดู นี่คือเหยียบจากจุดสตาร์ทนะครับ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกคือดึงนะครับ โอ้เสียงเครื่อง V6 มันคำรามนี้ใช้ได้เลยนะ มันแรงแบบนุ่มนวลนะครับ แรงแบบนุ่มนวลจริงๆอ่ะคอสะพานแล้วนะ เดี๋ยวดูช่วงล่างนะครับ โอ้ เป็นความรู้สึกที่ผมว่า คือถ้าคนชอบ รถที่เหยียบแล้วมาเนี่ย ผมว่าตอบโจทย์นะครับ E230 เนี่ย เป็นเครื่องเบนซินเนี่ย ไม่ต้องรอรอบด้วย แรงดึงจะคนละแบบกับดีเซลนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมใช้คำว่าตัวแรงแล้วกัน รถคันนี้เป็นปี 09 ด้วยนะครับ เป็นเครื่อง สุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ ตัว minor change เนี่ยหลักๆที่ดูก็คือดูไฟตัวหน้าธนูนั่นแหละครับ ดูไฟหน้ากับไฟหลังนะ เดี๋ยวตอนผมอธิบายภายนอกเนี่ยผมจะได้บอกเลยว่าดูยังไงนะครับ ว่าเป็น minor ไม่ minor เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่ารถสเปคแบบนี้ นะครับ ราคาเท่าไหร่ เรามาดูสเปคของ Mercedes-Benz E-Class นะครับ E230 ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินเนาะรหัสตัวถังเป็น W211 นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัว E-Class ตัวนี้ W211 เนี่ยจะมีมาตั้งแต่ปี 03 นะครับ ถึงประมาณ 2009 เนาะเป็นตัวที่ยาวมาก จะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือจะมี minor change ประมาณ 2006 ถึง 2009 ซึ่งตัวนี้จะเป็น minor change นะครับ วิธีการดูง่ายๆคือดูไฟกับดูกระจังนะครับ ถ้า ถ้าตัว Minor Change เนี่ยกระจังตัวนี้จะแหลมกว่าเขาเรียกว่าหน้าธนูนะครับจะแหลมออกมาเป็นแบบนี้เลยแล้วไฟข้างหลังอ่ะจะเป็นตัว C นะครับตัวนี้นะครับสเปคของมันเป็นเครื่องเบนซิน6สูบนะครับ 2,500 ซีซีให้เป็นเครื่อง V6 นะครับ ให้แรงม้าประมาณ204แรงม้านะครับ0ถึง100ก็เคลมไว้ที่ 9.1 วินาทีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะครับผมว่ากินเพราะเป็นเครื่อง V6 เนาะมันจะมี feeling ความสนุกและเสียงการสิ้นเปลืองไม่ได้ประหยัดเหมือนพวกเครื่องใหม่ๆพวก CGI พวกคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้มันเป็นเครื่อง NA เลยไม่มีระบบอัดอากาศนะครับแล้วก็เกียร์ตัวนี้เนี่ย มันเป็นเกียร์7 speed นะครับเป็นเกียร์ G คือตัวมันเป็นตัวก่อนที่มาเปลี่ยนโฉมเป็นตัว W212 แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ถามผมว่า feeling การขับผมว่ามันนิ่มนวลมากนะครับโอเคมาดูไฟนะครับไฟจะเป็นไฟซีนอนนะตัวคิ้วตัวนี้ที่อย่างที่ผมบอกหน้ามันจะแหลมออกมานะครับส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าหน้าธนูกันนะตัวโลโก้เบนซ์ก็จะเป็นโลโก้ลอยนะครับตัวนี้เป็นตัว Avantgarde นะครับโอเคมาดู ยางนะครับ มาดูยางนะครับยางตัวนี้ก็จะเป็นมิชลินนะยางสภาพพอใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นยางจากโรงงานเป็น245 45 ZR 17นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Avantgarde ไฟเลี้ยว นะครับมีไฟเลี้ยวเลยเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องให้ดูส่วนใหญ่เขาอยากดูฝาเครื่องกัน นะครับอันนี้จะเป็นฝาเครื่องของ ตัว V6 จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ สภาพนะครับก็เดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูข้างหลังนะครับข้างหลังจะเขียนแบตเลย E230 นะครับเป็นเครื่อง 2.5 นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกลางเนาะอย่างที่ผมบอกไฟตัวนี้นะครับ มันเหมือนตัว C ถ้า minor change แล้วไฟจะเป็นเหมือนคล้ายๆตัว C นะครับมีไฟขาวตรงกลางแล้วก็ตัวนี้มีท่อคู่ด้วยนะครับ จริงๆคันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือเสียงท่อนะครับเสียงท่อพอขับจริงๆจะรู้สึกเลยว่าเสียงมันหวานมากสำหรับคนชอบเครื่อง NA นะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ โอเคสภาพรถ เดิมๆมากเลยนะครับ ยางอะไหล่อุปกรณ์แบตก็ยังอยู่นะครับ อันนี้อุปกรณ์ book service ของเบนซ์นะครับ เปิดให้ดูเลยทุกคนจะได้รู้ อันนี้ชุดออกนะครับหนังสือคู่มือยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าว่าภายในเป็นยังไงบ้าง เก็บก่อน เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไง โอเคครับมาดูสภาพภายในของรถนะครับโอเค เบาเสียงก่อน ตัวนี้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะ ตัวเดียวกับตัว E-Class ตัว W211 เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวผมไปให้ดูข้างหน้าดีกว่าว่าปรับอะไรได้บ้างตัวนี้นะครับฟังก์ชันเป็นโทรศัพท์นะ โอเคถ้าปรับฟังก์ชันง่ายๆก็ปรับตรงนี้นะครับกดตรงนี้ ขึ้นลงนะครับปรับฟังก์ชันต่างๆนะโอเค อุณหภูมินะครับอันนี้เราสามารถดูได้ว่าวิทยุที่เราฟังเนี่ยคลื่นไหนนะครับ วิทยุตอนนี้มีการเปลี่ยนจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับตัวนี้เป็นไฟนะ โหเป็นไฟออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้าเนาะตัวนี้เป็นตัวพับกระจกนะครับ ปรับที่ด้านหลัง นะครับเป็นเบาะเมม3ระดับนะ ตัวนี้เป็นกระจกนะครับ โอเค ตัวนี้ไมล์ 150,000นะครับ นี่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นเกียร์7 speed นะครับเราสามารถปรับเกียร์ตรงนี้ได้ด้วย โดยการ พลิกลงมานะครับ เข้ามาตรง D ตรงนี้นะครับ เห็น D แล้วใช่ไหมเราสามารถหักขวา ซ้ายนะครับเห็นแล้วว่า1 2กดบวกไปทางนี้นะครับ3สามารถไปตรงนี้ได้เลยนะโอเคตรงกลางนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับได้แยกซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ปรับข้างหลังก็ได้เนาะ คันนี้พิเศษอย่างที่ผมบอกเป็น top option ดังนั้นแอร์จะเป็น four zone นะครับสามารถปรับข้างหลังได้ตัวนี้ก็ปรับดูว่าเราต้องการแอร์แต่ผมเป็นคนชอบ แอร์แค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ โอเค อันนี้ปรับอากาศภายในเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจอนะครับ วิทยุ ตัวนี้เป็นจอโรงงานเดิมเลยนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับเปลี่ยนเป็นจอตัวท็อปเอาง่ายๆผมใช้คำนี้แล้วกันเมื่อกี้พูดผิดไปนะครับ โอเคตัวนี้ก็จะเป็น ESP นะครับล็อกกับปลดล็อกนะครับตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะตัวนี้ปรับให้ตัวที่ดันเบาะข้างหลังนะครับมันตกลงมา เดี๋ยวดู ตกลงมานะครับ โอเคอันนี้ม่านไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้ก็เป็น Park Sensor นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่เปิดนะครับ โอเค เบาะนะครับโอเคเดี๋ยวดูสภาพข้างหลังนะครับ สภาพก็พอใช้ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ารถแบบนี้สภาพราคาเท่าไหร่
เราได้ลอง feeling การขับแล้วก็สเปคของตัว Mercedes-Benz E230 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเป็น W211 นะครับตัวรหัสตัวนี้เป็นปี 09 นะครับตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วอย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 2,500 ซีซีเป็นเครื่อง 6 สูบนะครับดังนั้นสำหรับขาซิ่งที่ชอบเครื่อง NA นะครับที่ไม่มีระบบอัดอากาศเนี่ยผมว่าตัวนี้เหมาะมากวันนี้รถไมล์ 150,000 เท่านั้นนะครับวันนี้ สภาพผมบอกว่าพอใช้ได้ดีกว่า วันนี้ราคาเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ 599,000 บาท คนอื่นยังขาย 600,000 กว่านะครับ ขอราคานี้เลย ใครสนใจคันนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือแอดไลน์ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ แอดยังไงไม่ได้เนี่ย แนะนำโทรเนาะ โทรตามเบอร์ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวน้องๆก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับรถนะกันนะครับ ติดตามช่อง KNOW Name ราคาบานาน่าไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ